ไม่มีสิ่งใดสิ้นเปลืองเมื่อทำเพื่อพระเจ้า พี่น้องที่รักครับวันนี้สิ่งที่จะนำมาหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ หกถึงสิบสาม ซึ่งพระคำของพระเจ้ากล่าวดังนี้ ในระหว่างที่พระเยซูประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีในบ้านของซีโมนคนเคยเป็นโรคเรื้อนมีหญิงคนหนึ่งถือขวดน้ำมันหอมราคาแพงมากมาหาพระองค์ แล้วเทน้ำมันนั้นบนพระเศียรของพระองค์ขณะพระองค์ประทับและเสวยอาหาร เมื่อสาวกทั้งหลายของพระองค์เห็นก็ไม่พอใจ จึงพูดว่าทำไมต้องสิ้นเปลืองอย่างนี้ น้ำมันหอมนี้ถ้าขายก็ได้เงินจำนวนมากแล้วเอาไปแจกคนยากจนได้ พระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่า กวนใจหญิงคนนี้ทำไม นางได้ทำความดีต่อเราเพราะว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอ แต่เราไม่ได้อยู่กับท่านเสมอไป การที่หญิงนี้เทน้ำมันหอมบนกายเราก็เพื่อเตรียมการฝังศพของเรา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำจะถูกกล่าวขวัญถึงทั่วโลกที่มีการประกาศข่าวประเสริฐนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงนาง พี่น้องที่รักครับเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวของมารี น้องสาวของมาธาและเป็นพี่สาวของลาซารัสผู้ที่พระเยซูทรงรัก ในระหว่างที่พระเยซูและเหล่าสาวกกำลัง รับประทานอาหารอยู่นั้นนะครับมารีก็ถือพระอบ ที่บรรจุด้วยน้ำหอม เขาเรียกว่าน้ำมันหอมนารดาเข้ามาหาพระเยซูเธอเปิดพระอบหรือขวดนั้นออกนะครับแล้วก็เทน้ำมันลงบนพระเศียรของพระเยซูพระเศียรก็คือศีรษะนะครับ มีบางคนไม่พอใจพูดว่าทำไม จึงทำให้น้ำมันนั้นเสียเปล่าๆ ทำไมจึงสิ้นเปลืองแบบนี้สาวกบางคนบอกว่า ถ้าเอาน้ำมันหอมนารดานั้นไปขายก็จะได้เงินถึงสามร้อยเหรียญเดนาริอัน สามร้อยเหรียญเดนาริอันนั้นนะครับถ้าเป็นเงินไทยณปัจจุบันนี้ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับหนึ่งเดนาริอันก็คือค่าแรงหนึ่งวันของคนในเวลานั้น ถ้าค่าแรงหนึ่งวันของคนไทยในเวลานี้ก็คือสมมุตินะครับอยู่ที่หลักเกณฑ์พื้นๆเลยนะฮะคิดง่ายๆที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยคูณสามร้อยก็คือ เก้าหมื่น บาท เท่ากับว่าน้ำมันหอมนารดานั้นมีราคา เก้าหมื่น บาทแต่เธอนั้นเท ราดนะครับหรือว่าเทลงบนพระเศียรของพระเยซูเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อบางคนเนี่ยนะฮะ เห็นแล้วปุ๊บไม่พอใจบอกว่าโอ้โหถ้าเอาไปขายคงจะได้เงินถึง เก้าหมื่น บาทแล้วก็ไปช่วยคนแจกคนจนนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ความจริงนั้นเจตจำนงนั้นไม่ใช่นะครับเพราะเขารู้สึกว่าโอ้ถ้าไปแจกคนจนแล้วนะครับเงินบางส่วนอาจจะต้องไม่แจกให้หมดแล้วก็เงินบางส่วนก็ต้องเหลือไว้นะฮะแต่พระเยซูนั้นทราบเจตจำนงพวกนั้นนะครับแล้วก็ ตำหนิคนที่พูดถึงนางนะครับบอกว่ากวนใจเธอทำไมกวนใจผู้หญิงคนนี้ทำไม อย่าตำหนิเธอเลยกวนใจทำไมเพราะว่านางทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา นางทำสุดกำลังของนางสำหรับเรานางมาฉโลมกายของเราล่วงหน้าก่อนจะมีพิธี มีมีวิธีมีการฝังศพ พระเยซูนั่นเองนะครับเป็นคำพูดทำนองว่าพยากรณ์ไว้ในล่วงหน้านะครับสิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องนะครับว่า แม้ว่าสิ่งที่มารีทำนั้นคนอื่นอาจจะไม่พอใจนะครับเพราะว่าดูเหมือนมันสิ้นเปลืองมันถ้าเอาน้ำมันหอมก็อาจจะไม่ต้องกี่พันบาทหรือร้อยหนึ่งเนี่ยนะฮะหรือร้อยบาทเนี่ยนะครับแต่อันนี้คุณเทถึง เก้าหมื่น บาทเลยนะเกือบแสนหนึ่งนั่นนะฮะถ้าคิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆว่าน้ำมันหอมขวดนั้นเนี่ยมีค่า หนึ่งแสน บาทแต่ว่าเธอนั้นลาดลงไปที่หัวนะครับหรือพระเศียรของพระเยซูเลยนะครับซึ่งบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันมันเยอะเกินไปหรือเปล่ามันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่านะครับแต่อยากจะบอกกับเราอย่างนี้ครับว่าท่าทีนี้เป็นท่าทีที่ถูกต้องนะครับพระเยซูไม่ได้สนใจน้ำมันหอมนารดานะครับแต่พระเยซูสนใจหัวใจของมารีที่เธอได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพระเยซูที่พระที่เธอรักนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำทำได้และก็เป็นสิ่งที่ทำเรียกว่าดีที่สุดนะฮะเพื่อพระเจ้าที่เธอรักนะครับพี่น้องที่รักครับ แบบอย่างนี้ควรจะเป็นเยี่ยงอย่างของเราได้ไหมครับควรจะเป็นอย่างหรือว่าแบบอย่างของเราที่เราควรจะเลียนแบบตามนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าให้พี่น้องซื้อน้ำมันหอมนั้นน่ะมาราดหัวไข่นะครับหรือ อ่านี่เป็นภาพเปรียบเทียบเฉยๆนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้าของเรามันไม่สิ้นเปลืองนะครับพี่น้องครับมันไม่เสียเปล่านะในพระคำของพระเจ้าบอกว่านะในนี่นะครับ พระธรรม หนึ่งโครินธ์นะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบแปดบอกว่าฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวจงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์นะครับ ทำงานของพระเจ้าต่อไปนะฮะไม่ไร้ประโยชน์แน่นอนนะครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะที่เราจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้น้ำมันหอมนารดาเป็นภาพเปรียบเทียบนะครับเป็นภาพที่ มารีนะฮะ ทำกระทำต่อพระเยซูจากหัวใจของเธอเธอพร้อมที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเยซูนะครับดังนั้นพี่น้องที่รักครับเมื่อเราทำอะไรนะครับคนอื่นอาจจะมองว่าโหมันเวอร์ไปหรือเปล่ามันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าจำไว้นะครับพี่น้องครับไม่มีอะไรเสียเปล่าๆไม่มีอะไรสิ้นเปลืองเมื่อเราทำเพื่อพระเจ้านะครับเพียงแต่หัวใจของเรานั้นต้องถูกต้องนะครับหัวใจของเราต้องถูกต้องหมายความว่าเราจะต้องกระทำโดยถวายเกียรติแด่พระเจ้าแน่นอนครับบางคนมองว่ามันเวอร์แต่หัวใจของเราโอ้มันเวอร์กว่าเราทำต้องพระเจ้านู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้หมายเช่นนั้นนะครับหมายความว่าหัวใจของเราต้องถูกต้องต่อพระเจ้า ทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ สุดกำลังอย่างดีที่สุดเพื่อพระเจ้าของเรา ไม่มีสิ่งใดสิ้นเปลืองเมื่อทำเพื่อพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ